นะครับแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจ
สวัสดีครับ
จริงหรือเปล่า
ผม
เขาแค่บอกว่า
โต้ครับ วันนี้ผมก็จะมา
เวงเออเขาเรียกว่าความวังเวงความเหงานะครับ
ทำอะไรหรอครับ
แบบเราเล่นเกมออนไลน์เซิร์ฟแบบมีเราอยู่คนเดียว
เล่นเกมนี้ครับ ชื่อว่าเกมอะไร
และทางซ้ายก็จะเขียนว่ากำลังมองหา player คนอื่นอยู่นะครับ
ห้ามเด็กๆ
ซึ่งสกอร์ก็จะเป็น
หรือก็อ่านได้นะครับ
ศูนย์ต่อสามนะครับโหมด Capture the Flag หรือว่าโหมดยึดธงเกิดการเล่นเป็น
นี่เต่ามันกวนไงผมเลยจับมันมา
shooting อธิบายสั้นๆ คือ แต่ละฝั่งเนี่ยของฐานนะครับจะมีธงของตัวเองอยู่ศัตรูต้องบุกเข้ามาถึงฐานเราเพื่อยึดธงกลับไปที่ฐานตัวเอง
ผมเพิ่งเย็บมันเสร็จแล้วมันก็มี แล้วมันก็กวนมากผมเลยเอา ใส่แบบนี้รู้สึกมันมันมันแบบนี้เลยเฮ้ยไม่ใช
ความมันคืออยู่ที่ว่าถ้าเกิดแบบใครตกไปใกล้ธง่ท้ายธงมาตกตรงกลาง
เย้
ยื้อแย่งกันนะครับ
เด็กๆครับเด็กๆเคยขี้ไหมคะ
พยายามแบบ เขาเรียกว่ายื้อกันจนกว่าแบบธงจะไปตกฝั่งตรงข้ามได้ ซึ่งแต่ละโหมดก็ค่อนข้างมันมากครับหลังๆนี่ผมไม่ค่อยเห็น
แม่ ทำไมตัวผ้า
ค่อนข้างโหมดแบบ
มาพร้อมค่ะคนต่อไปมาค่ะ
ชนะกว่า
พี่เมย์พี่เมย์ไปพี่ปอพี่ปอไปพี่อายพี่อายไปพี่แก้วพี่แก้วไปพี่กมลพี่กมลไปตานี้ตานี้ไปพี่ก้าพี่จ้าไปพี่ลูกรักพี่ลูกฮะพี่ลูกรักพี่ลูกรักไปพี่เวพี่เว
เกมเขาบอกว่าเขาสร้างมาให้มันวังเวงให้มันไม่ค่อยน่าไว้ใจให้มันแอบหลอนๆซึ่งแสดงว่าน่าจะไม่ให้
พี่เวพี่ลูกรักพี่
jump scare ตึกมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่ผมค่อนข้างจะแอบกลัวนิดหน่อยนะครับผมไม่ชอบ jump scare กากๆผมชอบบรรยากาศที่ปูมาให้มันวังเวง
งั้นไปเลย
ซึ่งหวังว่าจะเป็นเรื่องดี
เนี่ย
เนี่ยครับเออเริ่มชอบละ
จะไปเลย
ผมอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ยน้ำปลายทางมีใครอยู่ปะเหมือนมีเสียงสักอย่างอยู่นะครับ
จะไปเลยครับ เอาไหนดีอันนี้เกมอะไร
กด shift ได้ ยิงได้ และเสียงก็เปลี่ยนแปลงไป
งั้นเอาไอ้ลูก
เอ
นี่แหละมันจะอ้วก
อวังเวงดีฮะ เป็นทางตันนะครับนี่คือทางกลับฐานของเรา เลือดหมด กด R เพื่อ reload เวลายิงกันเป็นเลือดเหรอ แปลกๆนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมตัดไปก่อนแล้วกัน เออตัวเกมทำบรรยากาศมันน่ากลัวดีนะครับแต่ยังเล่นได้ครับสบายๆผมอาจจะไม่ได้แบบให้มันดูมีความ funny มากมายแล้วกันนะครับผมอยากให้บรรยากาศความน่ากลัวมันเสิร์ฟกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอาจจะค่อยๆเสิร์ฟอย่างช้าๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือธงอันแล้วเมื่อกี้เห็นดำๆตรงนู้นฮะทุกคนมองทันกันป่ะ แสดงว่าเราไม่ได้เป็น player คนเดียวนะครับที่อยู่ที่นี่ ตัวเกมกี่ฉากจบหว่าไม่ค่อยแน่ใจเมื่อกี้ผมเลี้ยวไม่ได้เหรอเพิ่งรู้ว่าทางเลี้ยวได้ นี่เป็นธงอันแรกนะครับผมต้องวิ่งทั้งหมดสามรอบมันเพื่อจบด่าน โอเค เนี่ยครับคือ Capture the Flag แต่ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีคนมายิงแล้วระหว่างทางนะครับเพื่อให้ธงตก
ห้ามกดเลยนะ
แล้วเขาก็ต้องพยายามดึงธงกลับเข้าฐานตัวเองมันจะต้องมีทีมรับแล้วก็ทีมบุกครับทีมบุกก็ต้องบุกมาให้ลึกที่สุดแล้วเอากลับไปให้ได้ทีมรับก็ต้องกันธงแล้วให้ใครมาเอาไป
ทุกคนมันห้ามกด
นะครับผมเลือกทางเลือกของทางนี้น่ากลัวกว่า ใช่ปะ ไม่ใช่นะไว้
ไอตัวถือ
เป็นเกมที่เป็นเฮโลครับเห็นป่ะดู เกมอะไรสักอย่างนะครับ ใส่ชุดสูทแล้วก็ยิงต่อสู้กันของ Master Chief อะครับ อันนี้อาจจะต้องมีความแบบเป็นเกม shooting reference นิดนึงนะครับ
รอรอรอ มา
ใครที่ไม่ได้รู้จักเกม shooting อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนิดหน่อย โอเค มีแสง
อารมณ์มิ
เออ วังเวงจัง
เอาสิอันก่อน
อันนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ ให้มันบิ้วมาช้าๆ ให้มันคือความเคลือบแคลงใจว่ามีหรือไม่มีป่ะ
ดูสั ส
โอเค มันอาจจะเป็นแค่แสง แอลอี
น้ำฟรีนะ
ดี ที่คนเปิดทิ้งเอาไว้ก็ได้นะครับ
มาดิ
ผมว่ามันคงจะหลอนน่าดูถ้าเกิดอยู่ๆปุ๊บเนี่ย
ฮ่าฮ่า
มันมี player นั่นไงว่าละ player แล้วไม่รู้จอยเข้ามาในเกม ในคิดปุ๊บใช่ปั๊บเลย
<laughs>
โอเคครับ player คนที่สอง ชื่อเกมคือ No Player Online หรือไม่มีใครออนไลน์ครับจะเล่นกับเรานะครับ
私に至らぬ点などございませんでしょうか。
ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับ โอเค ยิงเพื่อ reload กระสุนก่อนแล้วกันประมาณสามนัด แล้วมีจังหวะแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเล็งดีๆก่อนจะลั่นไก โอเค
Gosh.
player คนที่สองนี่คือใคร
อืม
เขาจอยเขาเอ๊ะ เมื่อกี้ทางนี้ปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืมพัฒนา ครับ ผมก็ได้
เฮ้ยเมาส์ เออ นึกว่าจะตกม้าตายเมื่อกี้ใจคิดครับว่าอ๋อแค่ผีหลอกแล้วกันจบอยู่นะไม่ work ก็จบง่ายๆแต่ก็ใช้ได้นะครับ
ทุกคนรู้จัก อัพ โบไหมครับ
ผมขอไปคนที่สามก่อนแล้วกัน
ผมพูดเล่น
หลอกน่าดู นะครับว่าถ้าเกิดแบบตายแค่แบบโผล่มาห้าแล้วจบเกมนี่
อัพโบคือ เล็ก ลักกี้
ไม่ชอบ
อัพโบคืออะไร
โคตรเกลียดเลยนะครับเกมแนวนั้นแบบว่าบังคับให้ตายอะครับแต่ว่าถ้าว่า
ผมจำไม่ได้ อัพโบอัพ โบก็
มันจะไม่ตายเท่าไหร่มันต้องมีหนทางให้เราสู้บ้างนิดนึง
โค
นะครับมา
ดีอ้อ
นี่อาจจะไม่ได้สั่นกลัวมากนะเอ๊ะทางนี้ก็เปิดเหรอ
ขี้เกียจ
ทำไมแต่ละฝั่งตรงนี้ทางเปิดวะรอบแรกมันจะปิดอยู่นี่นา โอเคงั้นผมกลับไปส่ง quest นะครับ สลับไม่ตั้งมากมายครับ จะมีฉากจบที่แตกต่างก็ได้นะครับ
ผมตาย
เกิดสมมติว่าเกมมันเป็นซีรีส์อะไรนี่ก็เล่นมาได้ ผมน่าจะหายไปเลย ยิงไม่ได้ครับแต่ทางข้างหลังคนที่ไม่ยอมออกสินะ ไม่ได้ อะไรนะทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่มั่ง ไม่สามารถเข้าเกมได้ยังไงเหมือน development นะครับชื่อจอห์นนะครับแต่เขาได้ยินฉันไหม อ๋อเขาได้ยินแล้วก็ เฮ้ยกด Y หรือว่าเพื่อพิมพ์อะไรก็แล้วแต่กด Y Y to chat ก็กด Y ไง อ๋อลืมไปว่าน่าจะไม่ได้เปิดระบบแชทเอาไว้ ยิงสองครั้งถ้าเกิดได้ยิน โอเค พอดีมันไม่ได้เปิดระบบแชทไว้นะครับ ได้ยิงสองครั้งแล้ว
Stay just a little bit longer.
คือยังไงกันแน่วะเนี่ย
เออครับ
อยู่ๆก็มี developer ทักมาหา โอเค แสดงว่านายพอจะอ่านได้สินะ
อืม
จัดไปนะครับถ้างั้นเดี๋ยวขอสบายๆนิดนึง เป็นบั๊กในเกมเหรอครับ เฮ้ย อันนี้ชอบ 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 ถ้าเกิดเธอส่งธงแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้จะถูกปิดลง โอเค ซึ่งฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาด ฮะ ฉันทำโปรเจกต์นี้มากกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วนะ ฉันไม่ยอมให้ใครสักคนจะมาหยุดโปรเจกต์ฉันได้หรอก มันอาจจะดูเหมือนเป็นเกม เอฟ พี เอส ง่ายๆสำหรับนายนะ
Nothing happens, and I actually like it.
แต่สำหรับฉันเกมนี้มันมีพลังที่จะนำพาไปสู่ความตาย อ่า ฉันสร้างเกมนี้ขึ้นมาเพื่อหวังจะเจอหน้าภรรยาของฉันอีกครั้งหนึ่ง แต่เหมือนเธอจะติดอยู่ใน limbo limbo ภาษาไทยคืออะไรอะครับ
Hey, it's time to hurt somebody.
อ่ะฮะ บางทีนายอาจจะได้เจอเธอแล้วก็ได้
Loser!
นั่นภรรยานายเหรอ บางทีเธออาจจะโกรธนะ อาจจะทำให้กลัวหรือว่าสับสน
What else is there?
และนายจะโทษเธอได้งั้นเหรอ ไม่ได้สิ ก็นายเป็นคนไปทำลายเจ้าแผ่นเสียง
วันนี้เรามาเล่นเกม Dice Dreams เลยนะครับและแข่งกันโจมตีบ้านเกมนี้สนุกมากเลยนะครับ
เครื่องเล่นเสียงของเธอไม่ใช่เหรอ โอเคปกติเสียงดนตรีจะทำให้เธอใจเย็นลงนะ
โอ้ยเธอเขาได้เงินเยอะ
ถ้าเกิดนายเอาเธอไปส่งแล้วก็ดวงวิญญาณของเธอจะเป็นอิสระแต่ฉันรู้ว่าฉันพยายามจะช่วยเธอแล้วก็ดึงเธอกลับมา
เฮ้ย น้องกระติกใหญ่ด้วยโอ้ ย ตูมถ้าจะว่าใครอยากจะโหลดเล่น Dice Dreams เราแนะนำเกมนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นได้โปรดเถอะกด escape แล้วก็ปิดเกมนี้ซะ ได้โปรดเถอะ
มันสนุกมากไปโหลดเล่น
ไม่เชื่อ
มีคนโหลดมากกว่า
ทำไมจะต้องเชื่อล่ะเป็นภรรยานายจริงหรือเปล่าเนี่ย
สิบล้านคนทั่วโลกนะคะทุกคนไปโหลดมาเล่นกันนะคะเดี๋ยวเจอเจอกันในเกมค่ะ
ขังใครไว้หรือเปล่า ฆาตกรโรคจิต ขังวิญญาณตัวแฟนภรรยาตัวเองไว้ในเกม
โอ้โหเดี๋ยวต้องแก้แค้นเธอเลยเราต้องผลลูกเต๋าให้ได้
แล้วก็ขังไว้อย่างนั้นนะไม่ยอมให้ออก แล้วก็โกรธเกรี้ยว เรากำลังทำสิ่งที่ถูกครับ
Won't you stay?
เรามาเพื่อปลดปล่อยนะครับดวง วิญญาณทำไมฟ้าสว่างวะ
Well, look who's here again.
กลับที่ใจกลางของ map ซะ ไม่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 หยุดสิ่งที่ทำเดี๋ยวนี้นะ กูไม่รู้ อย่า เชียว
I could live with that choice.
เริ่มอ่านซับไม่เห็นแล้วว่าอ่านซับไม่เห็นแล้วถึงแล้ว เย้ ถูกเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ เชี่ย และและไงต่อ โดนเตะจริง ให้โดนเตะเลย ไม่มีที่ให้ออกไม่มีที่ให้ไป เอาละครับผมขอหาข้อมูลแป๊บนึงนะ
Oh, gorgeous!
ผมลองหาหาดูนะครับ เหมือนไม่มีใครทำฉากจบนี้เหรอ คือยังไงอะครับเกมมันโดนลบ install เกมทิ้งอย่างนั้นเหรอ นี่อะไรเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ save เกมด้วย ไม่เอาอย่าพึ่งไม่เอาอย่าพึ่งไม่เอาอย่าพึ่ง uninstall ไปก่อนรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวลงใหม่
Boo!
แล้วก็ลองเข้าไป ดูว่าเป็นยังไง
Whatever you'd like to do, I'm all for it.
ถ้าเกิดว่าผมจะไม่ยิงเครื่องเล่นเพลง แล้วก็จะเดินกลับไป ตรงจุดศูนย์กลางของ
Excellent choice.
map แล้วกันดูว่าผีจะโกรธไหมอ่าโอเคลองดูลองดูลองดู
อ่ะ
โอเค น่าจะเปิดติดใช่ไหม ไม่ติดด้วย เชื่อละ แก้ไงอ่ะ
Oh, yeah, yeah, that, that'll work.
ไม่น่าซนเลย up up down down left right left right B A และเซิร์ฟเวอร์จะกลับมา อ๋อเหรอ นี่มันเป็นสูตร Contra ไม่ใช่เหรอ สูตรอมตะวะถ้าจำไม่ผิดอุ้ยถ้าเกิดไม่มีกระทู้ที่คนถามนี่แย่เลยนะเนี่ย up up down down left right left right B A เหรอ น่าจะเป็น B A บนคีย์บอร์ดนะครับ ไม่ได้ต่อจอย โอเค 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 ลองดู ลองดู ลองดูอีกรอบนึงครับ ความหวังเริ่มมาแล้ว เป็นการ reset เหรอครับ up up down down left right left right B A อ่า โอเค ครับ
Yep, keep that.
ถ้าอย่างนั้นผมต้องไปที่เซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ไหนคือส่งผลน่ะ ผมอ่า